สวัสดีครับ มื้อนี้มาออกล่าปลาครับ กับทีมงาน
ตัดสายต่อใหม่
นี่ มามึงครับ
ตัดสายต่อใหม่
คือดิ มื้อนี้คือดิ หมานแท้
เออ บ่ฮอด 10 เนาะ บ่ฮอด 10 ว่า
เกินไป ไปเสร็จแล้วป้อมหอย
เล็กบ่เอานี่มาใส่นี่มันสิตายก่อนเหรอ
ปากขาดแล้ว
เนี่ย 하지 마요.
ใช่อะ
ขึ้นยัง ขึ้นยัง ตัวอาแพ้อยู่ เนี่ย เนี่ย 안 좋아요. 긴 안 좋아요.
มันถึงมากเลย
사람 탔어, 사람 많아, 여기. 그냥.
หอบเอา หอบเอา ปานเอาบุญมาเนี่ย
เออ
ตาย
โอ้ ท่านนี่เปลี่ยนเหยื่อเสียอยู่เด้นี่เปียก
แม่นเปียก อีกมันก็เปียก แม่นเครื่องกระสอบ ไล่นกบ่
ไล่นก
หายหมดปู
เที่ยสามสี่ลง
ขายตี ขายตี ขายตี
เกินไป
เอาคือว่าจอดละลูกพี่
ปล่อยมันกินเลยกด
เอากันละสิจานเปียก
เปียกปลาค่อไหมเปียก
สวบปั๊บเลย
เปียก ฮะ ปลาค่อไหม
พอสวบไม่หยาด
เออ
เอาไหมเปียก
ต้มสมไม่ได้
อย่าให้มันตัวเขาได้นะ เปียก
เออ ถือก็เจ้าตัวอยู่เลยอย่างนี้ ปลาค่อมันบ่ตัวสิดอก
ลากแล้วก็ต้องวัด
โอ้โห
มันก็เอาแต่ผู้เดียวแต่ว่า
เอาบุมบัมบัมมา
อันนี้ก็จอดนี่
กลืนเลยว่ะเปียก
วัดเลยบ่
วัดสิ ต้องให้บองอ่ะ จานเปียกน่ะ
บ่ฮอด 10 แล้วนับได้ไหมล่ะพี่ โอ้ เปียก
เอาแกไปจอดไหน
จอดนี่ยัง
ที่ไหน
นี่อยู่ไหม เป็นไงสิ พ่อบ่ เอาหนึ่ง ไปใส่หรอ
เงียบไปฟังนี่ โอ้
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกินก่อน
มาบ่ะ เสื่อมหมดแล้วบัดที่นี่
หมดแล้ว ฝูงหมดฝูง
เออ
หมดฝูง
เสื่อมหมดจานเปียก
มันหมดฝูงแล้วพี่
ต้องท่องคาถามาอีกเด้อบัดนี้
คนนี้สิบ่หมานนะ
เนี่ย จังซั่นแล้ว
หมดฝูงอะ ไม้แตก
บ่วัด วัด ก็ได้วัดเลยไหม
แบกความหวังของครอบครัว แกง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 
ผมว่าไอ้ว่ามันตอบนี่
วัดบ่ เปียกวัดบ่ วัดเลย อีหยังว่าเปียก ใส่เหยื่อฟองเฉยเลยนี่ วัดบ่เปียก เปียกวัดบ่ ลองวัดเนาะนะ อุ้ย อีหยังว่าเปียก
ตัวน้อยอะมั้ง
วัดเบาก็แล้ว วัดหลายก็แล้วอะ
ตัวน้อยเนาะ
เสี
ยงหยังก้องก้องก้อง
เสียงส้นจู เฮ้ย อะไรนกวะ โอ้ย ไม้แตกมึงเนี่ย
คือว่าเขาแข็งมาก
แข็งมากยังไม่กิน
กลืนบ่บัดนี้กลืนบ่บัดนี้เส
โอ้ น้องปลานิ่นว่ะ
กลืนได้บ่บัดนี้
เอาปล่อยซะบ่อนเนาะ
ปล่อย
ตายโคตร
โอ้ยปล่อยปล่อยโดนน่ะ
ตัวน้อยแท้
เปียกลงเสียเลย
ทำบุญล่ะ
โอ้ย
ไอ้ไปซะบ่ไอ้เขาไม่ว่าสติว่าเปียกเลย
ตัวน้อยโพดเลย
ไปต่างโพด
เนี่ย
ใส่อยู่
คือน่ะ
โอ้โห
เข้าไปฟังเนาะ เออหาที่แตกยังผม ฟันอีกแล้วโอ้โห หาเป็นเลยวะ
เราเห็นว่าคนซุ่มมาเอาบุญอยู่นี่ติ
อืม นี่ว่าเขายกดูเลย โอ้ยข้าอย่าง
โอ้ตัวน้อยเลย
พัน เอาพันกับกินเปียกเบิ่งพันกับกินเปียก
อืม
เบ็ดพันกับกินแม่เปียก
อยากแข้งเลยติ
เหมือนตัว
พันกับอู้หลุด้
โอ
คือหลุดวะ
สมกับเขาอ้อยหีเดียนไว้อยู่ถังหนึ่ง
โอ้
เนี่ยโอ้ยแห้งเลย
อุตส่าห์ติดเราเห็นตัวมันซ้ำเนี่ย
เออ
ปลา
นกเป็ดบอกฮะ เปียกเอาเป็ดไปตีนะเปียก
อุ้ยปลาปลา
มันตีหยัง
ปลาเนี่ย
มันขึ้นนั่นนะ
มันตีหยังอะนี่
เออ เออปลายังจบ ยางมันตียิกบาทก็เนาะ
เนี่ยปลอมตัวนะ
เออ
เจ้า
ไปกินต้มส้มปลาคอยเด้
ผมว่าจะได้กินเลยพี่ เมานี่เนี่ยมันช่วย
คืนไหม คืนแล้วมั้งบัดนี้ โอ้บ่ได้เพียงแต่บอกนี่ ตอนนี้ยังบ่ทันคืนอยู่แม่เปียก
กัดบ่ถือเนาะ
อืม
เอาอู้ตัวใหญ่จังวะ บ้านป่านในเนาะ เป็นขาวเวียนๆในนั่น อ้าวไปเปียก
โอ้ยเกินไป เอาลงไอ้ไส้เลยเถอะ
ใส่เลยแล้ว ใส่เลยแล้วใส่เลยแล้วลงกับใส่เลยแล้วตี
โอ้
ลงกับใส่เลยแล้ว
บ่ได้ตัดต่อนะครับเรียวไทม์เลยเด้ครับเนี่ย บ่ได้ตัดต่อเลย
มันได้เป็นเบ็ดง่างกันเนาะ บูเบ็ดห่างวะเปียกในแนว
ใจเย็นใจเย็นบ่ต้องเฝ้าจันเปียกบ่ต้องเฝ้า
กด
เดี๋ยว
นี่บ่ เดี๋ยวได้เบ็ด
เอามึงแง่น่ะมึงอย่าเปียก
เนี่ยนะ
แง่ขวามือซ้ายมือตัวเป็น
บ่
มีดเล่นบ่
โอ้เบ็ดเฮาง่างเซ็ตบัดนี้
ตัวอื่นบ่ได้ลงคาถาไว้
บ่ได้เหลียว
เอาเย็นๆขึ้นมา เดี๋ยวผมว่าใส่
หลายให้อยู่ดอก จะจ่อ
อืม เห็นขาววับเลยดิ
เป็นสำคัญแล้ว
ไปจมหน้าดิน
เปียกคืนบ่เปียก
อือ
คืนนี่ดีว่ะ
นี่หยัง
ใส่ปลาตัวเดียวดิ เอาละบ่เนาะ
เอาแล้วพลากวันนั้นน่ะเออกระตุกเบาๆเอาไปอยู่
หนึ่งสองสาม
ตามสูตรเป๊ะเลยเด้อหั่น
บ่อยู่ติ
บ่10เนาะ
สามอยู่เลยแม่
กระตุกรอบซ้ำปลาแบดสิเดี๋ยวนี้
หลังกัน
เบิดแล้วเบิดว่างแล้วไป
โอ้เดี๋ยวไหวไปแล้วจานเปียกเห็นตัวเลยมาหาขวมเอ้ย
มันแล่นใส่ของข่อยแล้ว คือตัวน้อยแท้
เห็นตัวเลย
เห็นเห็นเลยเนาะ
เอาแม่จานเปียก
ตัวน้อยแท้
ญาติกันเลยเนี่ย
ตัวน้อยโพด
เองได
เล่นปล่อยแล้ว
สงสาย
ตัวหนึ่งกำลังนั่นอยู่
วัดเบิ่ง โอ้ว่าแล้วลงวัดเบิ่ง
ตัวน้อยก็เอาเนาะ
เออน่ะเด็กขี้คุยดีวะ
ได้
เอาเสียงไปมันหน่อย
เสียให้เงียบเลยเว้ย ที่ดีเลย ปลาโทษเล็กๆแต่มาใส่มาเล็ก
ฮะ
ใกล้ๆมือนี่แหละ
อืม
มันตั้งนะ
เริ่ม ตรงกันพอดี
เออ
โอ้ย
เออ ตั้งปีหมานเราไปหาปีเราบัดนี้
มันคือหรอบ่
เออ
อื้อป้อมหาย
เมียน ทางเหลียงไหม
ป้อมหาย
เอาเก็บ
เปิด
ไปนับแต้มไหมอ่ะ คือน่ะโหดโหดความไปก่อนเด็ดเด็ด
เอาให้อมเหรียญกัน
ก็ได้หยอดอยู่ตรงนี้เปียก
โอ้
ตัวหน่อยที่ประกาศกินนี่มันเปียก เดียวเบิดดอกว่าแล้ว
โอ้ยอักเอาเดียวอยู่
แน่นอนว่ะ การเก็บนี่
น่าจะว่างไปแล้ว
บ่ลงหรอกครับยังเก็บเอาแตปลาเนี่ย
ใหญ่ไปใส่มันก็กินอยู่ ต้องใส่ก็กินนะเอาแต่โยนลง
เออ อ่ะดีเนาะเปียก ตอดเหยื่อไปหมดแล้ว ตอดเหยื่อไปหมดแล้วตี ตัวน้อยดีว่ะเปียก
เออก็ เอามาทอดแซ่บๆตัวนั้น อันนี้ก็กินได้
กะละมังมาใส่น้ำสัก
ย่างขึ้นไปเอาแม่ไฟล็อกรถไว้เด้
ด้วย ไข่
บ่ได้ล็อกรถไว้เด้ ใส่ใหญ่หนีหรอกเปียก
มันส่วนอยู่
ไปวัดบ่เปียก วัดบ่ วัดบ่
ต่อซื่อ
หมดเหยื่อเลยบัดนี้ ปากคมเลยดิ นั่นเห็นบ่ จานเปียกบ่ให้วัดแต่ทีแรกน่ะ
ใส่หัวมัน เนี่ยมาซ้อมเบิ่งล่ะค่อยๆ กินแล้ว
นั่นดิ
เอ้ย มา เดี๋ยวเห็นหดโตมัน ไม่ไปใส่
กินเดียวเนาะ เดียวไม่เปียกนี่
เอาใส่ซ้ำนี่ตัว
ซ้ำห้อง
บ่ค่อยเห็นแถวซุบ่มีนี่
ไปหมด
ข้อยเห็นเขาลงปลาแบดอยู่เด้ล่ะ
โอ้ วัดบ่ทันว่ะ คิดแล้ววัด วัดแรงโพด เยอะโพด ป่าในน้อง อันนั้นขึ้นด้วยเปียกนี่ คิดแล้ววัด คิดแล้ววัด
ขึ้นนี้จังได๋ ปืนบ่มี
น้ำนิ่งๆ จังซี่ บ่มีลมพร้อมแม่มื้อนี้ ตึงขนาดว่า
วันเสาร์วันหมาน
แม่น
โอ้
นั่นละ
เออ นั่นแหละ
หมานเลยพี่
เห็นโตเป็นโตเลยนะ มันว่ายเต็มอยู่นะ อยู่ข้างล่าง
เนาะ
เป็นซ้ำเลี้ยงไว้อยู่ในบ่อปลา
บ่วัด ขออีกที ขออีกที ทันเลย ทัน
ขัดเอาตัวใหญ่อยู่ข้างนอกนะ
ไปแล้วบ่ เงียบเลยบัดนี้ นั่นเปียกวัด อู้ บ่ทันว่ะ ผิดจังหวะ ผิดจังหวะ อู้ ผิดจังหวะ
เดี๋ยวมันกำลังลอยไป โตอยู่ ต่อดี ขึ้น
วัด
ต่อดีครับ
อู้ อิหยังวะเปียก วัดผิดจังหวะสองเทื่อแล้ว ปล่อยมันคืนแล้วบัดนี้ เหยื่อบ่ดีแล้ว ปล่อยคืนเลยแบบนี้ ขาบเหยื่ออยู่เลยวะ ออกอันใดก็บ่ติดได้แบบนี้ หมดเหยื่อจ้ะ เรียบร้อย
เหยื่อบ่เข้าบ่
เหยื่อบ่เข้าอีหลี อ้อยละ อ้อยเหยื่อละเปียก เบ็ดงามเลยเว้ย
โอ้ ดี
อ๋อ ต้องคนที่นี่
กินหน่อยกินก็ได้ด้วย เอาสอบบ่เส เอาสอบบ่
ผมไหม
เงียบเลย
ผม โอ้
เงียบเลยว่าอาจารย์เปียก
ตัวน้อยไหม โอ้ย ดังเอียก
ทางสะบัดด้วยวะ
โอ้
ปลาแบดติเปียก
เปิดหน้าลอกเลยว่ะ
ปลาแบดติ
โอ้ <laughs> งาบัวนี่แล้ว หากบัวนี่แล้ว
ว่ามันดึงตัวใหญ่มันนะ เปิดหน้าลอกทวนๆ เลย
เป็นไงอยู่
น้องปลานิลนี่
ตัวน้อยว่ามาเห็นตัว
เห็นตัว เห็นตัวน้อยยังวะ
กินก็ได้วะ เดือนไง เห็นตัวเลย กึกหมึกขึ้น
เออ มันกำลังกินข่อย เฮ้ย เอาละ บักหลายตัวนะ เพราะมันดึงเอา ดึงเอาเนาะ
เนี่ย
จับมันลงอีกหน่อย เปลี่ยนสีเดียวนะ สีเดียวเข้าๆ เลย
ก็หยอกดีกว่าเปียก บ่กินว่ะ ตัวเดียวเนาะ
เลิกแล้ว
ไปทางนี้แล้ว
โอ้ ไปอยู่พุ่น
เสมาอยู่ทางนี้เหรอเส
เปียมาทางเปีย ใส่งามเลยนี่
เออ
นี่มีตัวน้อยแยกันหยอกเล่นนะ
เรียกกันวัดเอาวัดเอาเหรอทั้งเจ้านี่แม่
โอ้ย
เอ๊ะ
สองแม่สอนเลย
จับเบิ่งเปียก แหกปากเบิ่ง ยัง
โอ้ ไปทางหุ่นที่ดีว่ะ เอาลงมันเอาเลยว่ะ อม
เปียกแล้ว
อม โอ้ย เป็นยังดี
มาอยู่ทางเก่าเจ้าเหรอแม่เส
ใส่แม่เลย เอาจับเวลาอยู่บ่เปียก
บ่ได้จับเลย วัดอย่างเดียวเลยอาจารย์เปียกช่วงนี้
มีเวลาใส่ไปจับ
บ่สิฮอดจักโมงเถอะครับ สิได้พอตัว
เข้ากิน
วัดอย่างเดียวเลยอาจารย์เปียกช่วงนี้
ต้องตึง ก็สิเป็นเงา บ่เป็นเงาตัวนี้
ตกจังมาก
บ่แม่นน้อยๆ อยู่นี่ ออกหลาย
มันตกเรื่อย มันเรื่อย มัน
แม่น บรรยากาศ กลับแล้วครับ ออกมา 5 โมงเนาะ
10 โล
5 โมง 5 โมงเช้า กลับบ่าย 2 10 กว่ากิโล กลับแล้วครับ เดินทางกลับแล้ว ได้ยอดแล้ว 10 กว่าโล
เอาเก่งในนี้ อาจารย์เปียกกับ
เดินทางกลับ เดี๋ยวไปอยู่บ้านครับ ว่าได้น้อยได้หลายปานใด มั่งสองคน ต้องแบกสองคนเนาะ <laughs> มาครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว
วันงูเหลือม
แหม นี่ มาฮอดจอดถึง เออ โต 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 หล่น หล่น หล่น
เด็กข้างหลัง
เด้อ เอาหยังกะละมัง โอ้ หล่น
สองกะละมังมาดิ
หล่น หล่น โอ้ มันหน่อยๆ เนี่ย
น้ำถึงแค่นี้
หามาบ่ปานใดดอก ไอ้ครัวนี่ติ <laughs> โอ้ ประมาณนี้ครับ ผลงานที่ได้มา ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตาม กดหัวใจนะเด้อ